ทำไมพูดแบบนี้
เดี๋ยวพูดไม่ได้หรอก หน้าตาแฟนเราก็เหมือนเขาซะด้วย
อะไรเนี่ยเหมือนพระมหาสมปอง
แปดสามอ่ะยี่หลีค่ะในเพื่อนไม่ยืนข้างกันแล้วแปดสาม
เออคืออยู่เด้ ป้าหมาสมปองหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีนะคะ
เออคือคือคือ
โทรไปจมหนาจมหลัง จมเป๋จมเปียด ภาษามาเร็วกว่าหมูมือเดียวหนึง
ออกซึกแล้วบ่ ซึกละตี
อย่าง
ซึกแล้วบ่
ป้าทำไมหน้าใสจังเลย
ซึกแล้วบ่
คนงามเนาะเขาก็หนาใส
ซึกแล้วบ่
เป็นอ้วนขึ้นบ่เอา
โอ้นี่คือคำทักทายเหรอ
ตัวต่อก็ต่อก็ต่อ
นี่คือคำทักทายเหรอ
อ้วนอีหยังบ่ได้อ้วนเขาเอิ้นว่าคน
พี่นิกเอาที่
ป้าหน้าใสมากเลยอ่ะใช้ครีมอะไรหรอ
เอาปลั๊กพ่วงเอาปะ ครับ ไม่ได้ถือมา
กังน้ำ
กำนำหรือเปล่า
คนเป็นพรีเซนเตอร์กังน้ำเนาะ
เออ เขาเป็นพรีเซนเตอร์กังน้ำเนาะ
ป้า
เขาบ่ได้เคลื่อน
อ๋อลืมไป
ซึกแล้วบ่
ยังก่อน
พรีเซนเตอร์โองเนี่ยพรี
ว่า
อันนี้พี่
เซนเตอร์โองแดง
พี่เซนเตอร์อันนั้น
สมาธิข้าว
อ่ะ
ยัง
เสียงอุปกรณ์
ตำรวจปลอม
เจอเลยวันนี้
หัวเราะดังมาก
วันนี้อุ้งอิงเข้าฉากอะไร
ไอ้อัน
เขาสากน้ำอามาเดียวเลยล่ะ
ถ่ายแต่อุ๋งอิงค่ะ
คิดอยู่จนนั้น
วันนี้ถ่ายแต่อุ๋งอิงค่ะไม่มีมะเดี่ยวค่ะ
ได้ออกมาพูดแก่ข้าวเลย
อะไรนะ
วันนี้ถ่ายแต่อุ๋งอิงค่ะ ไม่มีมะเดี่ยวค่ะ
เอาไม่มี QR เหรอ
ไม่มีจ้า
ตาบางๆนะแม่นะ
คิดอยู่จนได้ออกมาแก่ข้าวคุณเหรอไว้
เหรอ
คืออะไร
คืออะไร
ของเรามันเป็น
ฉากโดนรวบนะ
เออ คือดีละมันเสียงมันเสียงคุยกันดิ
เข้าไป
เมื่อวานนี่เจอตอนยางออกมาเสียงคุยกันนั่น
เออ ใช่ใช่
หนูมาถึง
เอาแล้วแล้วพี่วิวเอา
รอยเบา
เดี๋ยวยี่สิบ
วาสนาได้นั่งได้นั่งอยู่อันอยู่ไก่ดาราครับพี่น้องดาราอันนี้คือพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยเด้ครับเนี่ย
นี่แน่เด้อ
ซึ่งกังนั่งคลินิกเอ่อ
เริ่มจีศูนย์ศูนย์เลยเด้อแบบนี้เด้อ
เอ่อรับอีกสินค้าสักตัวไหมครับผม
ศูนย์เลยเด้อ
อาหารหมา
โอ้ย รับเองโหลดเด้อ
อาหารหมากันรวยเด้รับโลด
ๆ หมายถึงว่าเป็นคนถือให้หมากินเหรอ
เนาะ
หรือว่ายังไง บุลี่เด
เอาละบอโจมาบ่
มาตัวเนาะ
มา
เปิดเพลงให้ฟังหน่อยสิ
นั่นเราเครียดแล้ว
เออเอา
เออ เพลงหยัง
เอาลำโพงมาแต่ไม่เปิด
สิมาเครียดอีหยังเฒ่าแล้วก็ยอมรับเฒ่าติล่ะ
ว่าแล้วเถ่า เราเครียด
หาว่าแต่คน
พี่เนท
เปิดเพลงให้ฟังนะจ้า
เปิดเพลงให้ฟังหน่อยจ้า
เอ อ
เอาเด็กนฤพลร้องเพลงไหนเดี๋ยวนี้เพลงไหนร้องเพลงไหน
โอ้หลายเพลงครับ
เพลง เพลงเอาเพลงที่คิดว่าเจ้าของมวนร้องมวนที่สุด
ลองมวนที่สุดป่ะครับ
เพลงเจ้าของนี่แหละ
ยังอ่อนความฮักหลายๆเปลี่ยนไม่ไม่ชอบเพลงนี้
อ่ะเปลี่ยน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  เปลี่ยนเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
เปลี่ยนเพลง
เออ
แม่เพลงหนูนะ
เอาเหรอ
เออให้หนูเนาะ
อ๋อ
เอาเหรอ
ก็ไม่ใช่หนูร้องอ่ะ
เออเออ เออ นี่ อย่างน้อยๆผมก็มีทีม เป็นไงล่ะ
มีทีมอยู่บ่
เปิดเพลงให้ฟังแน่ไอ้คนรอ
หัวใจ ตลอดนากะบ่นาน้อยบ่ทอน
โอ้ย
แต่ชอบเพลงใหม่ล่าสุดนะ
หนูไม่ชอบอันนี้เลย หนูไม่ชอบกระเทยมานั่งอยู่ตรงนี้
อีหลานไม่ต้องกระเทยได้อยู่นี่
อ่ะยังไงหนูงั้นทำผมเองหนูได้แล้วอ่ะ
ตายแล้ว อุ๋งอิงทำไมพูดแบบ
ไปแล้วทำเอง
นี่ต้องกระเทยได้อลูก
นี้
ทำเองทำเอง
เออ แต่งเองเลย
อีหลาพิษแล้ว อ่าให้จังได
อ่ะมันเดียวห่วย
อืม
ไม่ได้มามาเดียวผู้เดียวเลยล่ะ
เราพูดซื้อดีกว่า
เอา
ก็ใช่สิ
เออ
คนช่างแต่งหน้าหนูเขาเป็นชายแท้นี่
แมนครับผม
ไม่ช่างแต่งหน้าเขาอ่ะ เป็นชายแท้นี่
อ๋อ
เอ อ
เป็นแม่เหมือนกัน
เออเห็นบ่ล่ะ
อืม
พ่อโจมาอยู่บ่
มา
มา อาบาจิซื้อ
กล่องเนาะ
ผัดเผ็ดผมมากินอยู่ย่านมันสาบ
อุ้ย
เอาแล้วพ่อพ่อหยอง
กินน้ำแน่
จังหวัดสิซัง
มาบ่ พ่อหมู
น่าจะมาอยู่นะ
กินน้ำแน่ผัดเผ็ดกบ
ว่าแล้วก็มาบ่
เรียกไปตัดผมติเล่คือเสยๆผมมาซื้อ
แต่เจ้าหยองไม่มีว่าแบบเนี้ยมีไหม
มาอยู่นะ
เอามีพี่
มี
มีซี
เต้าหยองเด้
นางมีวันเนี้ย
เอาโอเค
แต่ว่าทำไงล่ะหนูถึงจะไปงานทันทีนี้
ฮะ
อีหลับไปจังโมง
ยังก่อน
อุ้ยหนูมันจะมีซีนเดียวป่ะ
หนูเลิกสอง
บ่มาบ่
ซีนหรือสองซีนเองหนูอะ
สองทุ่มมาแต่ว่าคือหนูเดินทาง
นี่กองถ่ายวันนี้ศิลปินยังไม่มาเลยนะครับ
มาแต่คนไว
เลิกจังโมง
หนูเลิกหนูเลิกขึ้นประมาณสี่ทุ่มหนูห้าทุ่ม
อยู่ใส่ลูก
อยู่พระประแดง
โอ้ยทันอยู่เด้
ทันอยู่แต่ว่าวันหนูจะไปแต่งหน้าตรงนี้
หมายถึงว่ามื้อนี้บ่
เออแมนเพราะว่านี่เขาแต่งหน้าธรรมดาไป
เนียน
มาพระประแดง
แมน
หนูน่ะขึ้นสี่ทุ่มห้าทุ่มมาไปถึงนู่นก็ไม่ใช่สี่ทุ่มแล้วบอก
เลิกสองทุ่มอ่ะเขา
หนูบอกแล้วเป็นนี่ล่ะหนูกังวลแห้ง
แมน
เดี๋ยวคุยให้
แล้วฉันก็ให้หนูลาคนสวยติ
เออ
ได้บ่
บ่ได้
ยากแต่ลูกเรื่องล่ายากแล้ว
สวัสดีจ้าพี่เป้าครับ
พายเกิดไหมล่ะ
ของหนูน่ะมาแบบเบลอเลยนะ
จริงเหรอ
ยังไม่มีใคร
ยอมแอบไม่รับได้อยู่
ที่ไหน
ยังไม่มีใครเคาะให้หนู
อยู่บ้านหนู
บ้านหนูอยู่ไหน
หนูเอามาให้แปดชุด
ไม่โสดเป็นยังไงของหนูเป็นเป็นยังไง
คนมาหมดเลยนะน่ะ
มันเป็นตัวเลย
เป็นเอ้าเหรอ
จริง ๆ
ใส่ไปเลยครบแปดชุด
แต่ไม่มีขา
ชุดละชิ้นละชิ้นให้แปดชิ้น
เอาหนูไม่ไอ้นี่เหรอ
หนูก็กลัวดิแม่
ว่าหนูไม่ตกใจเหรอหัว
หนู
จะได้คุ้ม
โขก เหรอตกใจ
ใส่ไปเลยครบให้
ไม่เด้อ
แปดชุด
น่าจะเหมือนกันนะ
ใส่ไปเลยลูกแปดชุด
ใส่ไปเลยแปดชุดชุดละชิ้นละชิ้นละชิ้นแปดชิ้นพอดี
อาจจะไปแต่งหน้าทำอะไร
แต่ละครก็มาจาก
อย่างน้อยอ่ะไปแต่งหน้าก็ต้องมีเวลาแต่งหน้าชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งใช่
ใช่
เรียนโรงเรียนเรื่อง
อืม
ก็จะเป็นแนว
แต่ละหลักเนาะบ่ไทยได้จั่งใด
กลับจังไหนมาเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวกลับจังไหน
เอ่อ นั่งเรือกลับ
มุดดินกาบชาเด้อ
กลับพร้อมกันมาสั่นมืออื่น
เปิดไปโทรศัพท์เนี่ยก็สไลด์
บ่อ้าย อั่น นั่งเครื่องไปเมืองเลยเลย
ไปเหียเมืองเลย
วิธีเซเลบรอด
เขาก็ไปหาแฟนเขาสิ
อืมแฟนเขาอยู่รอศรีสะเกษพู้นเด้อ เอ้อ
พี่หน้าโน่ปะ
แอบช็อก แอบช็อก อุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้ประกาศไปเลยตรงนี้
รู้โลกรู้
ทำทรงแบบบ่เล่นโซเชียลมาอย่างนี้เพิ่นแต่ว่านี่ไปพาไปจอบคนดีดีดีจอบเบิ่ง
โอ้ยไผว่าเราบ่เล่น
เขาไปซองบอก
จั่งซั้นจั่งซี้ไปจอบเรา
มันมีที่เรียน
เขาไปซอง
แล้วก็ว่ามาว่าให้เราจั่งซั้นจั่งซี้
อ๋อญาติญาติ
จ้าแต่ละมือแต่ละเว้นโพดอีหยังกับบ่ฮู้บ่เข้าใจ
เพื่อนแหละเอาเขาบ่ได้เป็นเพื่อนกันดิล่ะ
ถ้าเป็นศิลปินมันต้องงัดความสามารถออกมา
เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะในเฟซอะ รู้ได้ไง
เห็นโพด มายามใดเด่นตึงๆ
เอา
เพื่อน
ได้ได้แล้วก็สั่ง
ป้าดดีใจให้ซูเปอร์สตาร์มาแอบส่องเฟซ
ฝากตามบ้าน
บ่ได้ซองค่ะมันขึ้นเอง
ตามบ้านเขามีหมดแล้วตัวละเลยที่บ้านตัวละสามร้อยอยู่นะ
เนี่ย
ตัวเล็กๆกันเนาะ
เอาว่าเดียวสำคัญตัวเกิน
ใช่วันละสามร้อยต่อใช่วันละสาม
จริงจริงจริง
เป็น
โคตรดูหลายไม่ได้เด็กดู
แล้วเราสามตัวก็วันละเก้าร้อยนะ
เออเรามาบ่มื้อนี้เกิดลูกยิงมาแล้วก็สิม่วน
เออ
เรามาบ่บูมมื้อนี้บ่เราสิมาอยู่บ่
บ่ต้องมาดอกคนใด
มาเราเรามาซุมื้อ
เอาแต่ใจมาก
ภาพปลอมน่ะบ่
ฮะ
ภาพปลอมน่ะบ่
แม่น
โอ้ยมีแต่ของปลอมดิฉันนี่
ครับ
เอาไปหน่อยไม่มาเหรอเนี่ย
ไม่หน่อยอันนั้นเราไปเฮ็ดธุระไหม
น้องก็มามา ทุกคนอิ่มแล้ว มันก็มาแล้วแบบ
นี่เธอไม่อยากได้แฟนเป็นสารวัตรบ้างเหรอ
อุ้ยเขาต๊อกเขาต๊อก
อุ้ย
เขาต๊อกเธอแล้วล่ะ
อันนี้เป็นสารวัตร
ซูมือนี่ก็ยังสิบอกให้ล่าออกอยู่จักบ่
เออ
เออ
ออกบ่ได้ย้อนว่าติดหนี้
นี่
กูสหกรณ์อยู่เลยพากันลาออกบ่ได้
อ๋อ เรื่องก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เองค่ะคุณตำรวจ
เนี่ย ทำหน้าอย่างเงี้ย
ดีเนาะ ไล่ก็ไม่ได้ด้วย
เหรอ
แบบเรียกหนูสิคุยกับหนูสิหนูมาแล้วนะอะไรเงี้ยเออ
เออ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 มาโชว์มาโชว์
ว้ายบุพี่บุยได้เสร็จ
หนูชี้หน้าเขาเหรอเว้ยมึงไม่มูยเสร็จมันได้ออกมาหามึงเหรอเว้ย
เว้ยแม่อยู่ใส่แม่
เว้ยเว้ยหน้าแบบหน้าแบบถอดสีแบบนาล่าแล้วก็แบบลุก
รถต้องลงก็ได้หรอกมัน
ถ้าเดี๋ยว
เหนียวตัว
ไปหากินเขาวกันกินเขาวไปนี่
รู้เรื่องที่มันมีคลิปที่แม่มันอธิบายอะไรแล้วบอกว่าดูแลน้องดีๆนะแล้วมันก็พยักหน้า
ฮะ เหรอ ไปอยากนะ
อันเดียวสันเหรอบ่
รู้เรื่องไหม
สันเหรอบ่
เออ เข้าใจ
เปิด
สันเหรอติ
เปิดกีตาร์สิแมวโอ้เหมืองอาหมวยเลยอะ
อย่ามาบอกอะไรนะ
อาหมวย
พี่เนทเป็นจริงหนูว่าทุกคนอ่ะลุมล้อเขาอ่ะมา
นี่โปรเปิดเพลงเลย
เออ
พี่เน็ก
แล้วพอเปิดเพลง
ไม่ ว่าเปิดเพลงให้ฟังแหน่
พี่เองฉี่
ไม่ขี้ที่แถอยู่เนี่ย
ถ้าเขาแบบ
เป็นคนบ่รอยังขี้ติ
น้ำตาร้องมันร้อง
เทิงผู้ให้ครับสวัสดีครับพี่เอื้องโอ้โหเพิ่งเจอหน้าคนเขียนบท
วันนั้น นี่ก็ไปถ่าย
ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่ที่ให้ผมเป็นบทเด่น
แม่แก้
อีลีใครเฮ็ดเองกันนี่เขาบอกเอาเจ้า
พี่โก้นี่มันอยู่ตรงนี้
เออสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ ความเฮฮาความสนุกนี่ๆพอกับหลานสาวแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ